นี่ขนาดครับ เห็ดผึ้งหวายครับ เปลี่ยนไรหมองครับขับไปกลับมาใบตองปลิวออกหมด <laughs> เดี๋ยวเราคอยไปหาไซส์อีกทีนึงครับ มีสองดอกสองดอก เห็ดผึ้งหวายชนิดนี้ครับสีบ่ขมแห้งนะครับผสมเห็ดผึ้งหวายดอกสีเหลืองๆนะครับนั่นขมครับ นี่นิยมนำไปแกงนะครับ แกงรวม โอ้โหอยู่ตรงสีครับ แนมยากครับนี่ ดอกงามๆ โอ้ยแนมมานี่ก็จะดอกเห็ด ตัวกัน เอา นี่ที่เห็ด จุ่มๆเลย เดี๋ยวก็ใหม่ครับ แอบอยู่ในถ้ำครับนี่ เห็นบ่ครับข้างในครับหลายดอกเลย ดอกกำลังกินเลย นี่ครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยพงนิเวศ ขายรถยนต์มือสอง ฟรีดาวน์ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ มอเตอร์ไซค์ใหม่ฟรีดาวน์รับรถไม่มีค่าใช้จ่าย เครื่องใช้ไฟฟ้าเงินผ่อนไม่ต้องดาวน์ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวจบ อันนั้นเป็นเห็ดเบื่อครับ ชาวบ้านก็เก็บถิ่มนะครับเห็ดเบื่อ อย่าเก็บไปกินเด้อพี่น้องเด้อเห็ดเบื่อเด้อ นี่ครับดอกงามๆเลย ขาเห็ดปวกครับ อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้ก็พอได้แกงหน่อยนึงครับหายากเติบครับฝนมันบ่ตกเลยนะครับ ป่าแห้งเลยครับ พี่น้อง เห็ดเท่าบ่ค่อยหลายครับ เก็บหยอดไปมงไปใส่ เครื่องเห็ดจักหน่อย แค่นี้เหลือเฟือครับ นี่คือผลงานของเรานะครับแต่แกงหน่อยนึงอยู่ วันนี้มากันที่ทงน้องให้นะครับ บักย่างไปฝากพี่หอยไว้จังหน่อย น้อยที่คำบักย่างครับ อันนี้บักม่วงอกล่องครับพี่น้อง บักม่วงกะล่อนนะครับบ่แม่นบักม่วงปลาเด้อพี่น้องเด้อ ต้นมะกอนเนี่ยผมถ่ายเบิ่งเป็นบักม่วงปลานะครับ บักม่วงกะล่อนจะหน่วยใหญ่ครับเป็นบ่ ใหญ่กว่าบักม่วงปลานะครับ นี่ ม่วงกะล่อน เอ้ย บักม่วงกะล่อนมันก็ดีกว่าคนกะล่อน <laughs> เอ้ยคิดได้จังไดเนาะ คนกะล่อนปิ่นป่อน นี่ ซึ่งเนื้อมันจะหอมนะครับหน่วยใหญ่เห็นบ่ครับ มื้อวานนี่หน่วยน้อยนะครับ อันนี้บักม่วงกะล่อนหน่วยใหญ่ใหญ่ ครับ เหลืออยู่บ่กี่ต้นครับ เดี๋ยวประโยชน์จะไปปลูกไว้เอาพันธุ์มานำแน่ โอ้ย หน่วยสุกเหลืองหน่วยหุยเลย นี่ครับ ต้นบักม่วงกะล่อน ส่วนด้านนั้นเป็นบักม่วงอกล่องครับ บ่แม่นบักม่วงเกษมเนี่ยครับบักม่วงอกล่องนะครับจะมีความมันนะครับ หน่วยบ่ใหญ่ อกล่อน อกล่องกับกะล่อนอยู่ในกัน กลายเป็นอีหยังน้อคันออกลูกรวมกันนี่